นี่คืองานตึกแหมาลำปลาได้ มาลำปลาห้วยบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลนะมื้อนี้ พากันย้ายมาแต่หนองปุ่ง ว่าง่าย มาแต่หนองปุ่ง
เดือนหนึ่งโบกเย้
มาแต่หนองปุ่งมันบ่ได้ ไปถึงหนองปุ่งก็เลยย้ายมานี่ มาอันห้วยวังสังแก้ว บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล มาลำนั่นนี่รอบสอง ว่าง่าย รอบสอง พากันมาลำหม่องนี้ ก็มาลำตึกแหหม่องนี้ ย้ายแต่พุ้น ว่าง่าย ย้ายพุ้นมาพี้ หนองปุ่งมันบ่มีปลา เขาเจ้าเว้าได้ บ่าวปลางามเพิ่นลงงมปลาเด้อ เจ้าของปลางามบ้านโคกสะอาด เพิ่นลงไปตึกแหแล้ว งมแล้ว วังนี้เลิกๆ อยู่ได้ เขาเจ้าแหกั้นได้ กั้นหัวท้าย แล้ววันนี้มีการมาลำปลาใต้วังสังแก้ว บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล อันนี้นะห้วยบ้านโคกสะอาด และตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย แล้วนี่มีการมาลำปลาในนี่ เจ้าของปลางามเพิ่นก็ฮู้ว่าจะได้ บ่าวไทเวศคนหล่อคนโสดไปเลย แม่นหยังคือเก็บแหละ ย่าแล้วบ่น่ะ อากาศก็ลมแท้มื้อนี้ ลมมันมีตะเว็น ว่าง่าย มีตะเว็น มีตะเว็นให้เห็นอยู่นะ หนาวก็ยังมีตะเว็นพอได้ผิงไฟอยู่ เปรียบเทียบก็ได้ อาศัยตะเว็นนี่แหละมาส่องถืกเลยพอสู้หนาวก็ได้ ตอนบ่ายได้มื้อนี้มา เตรียมมาลำใต้วังสังแก้วมื้อเนาะ ห้วยบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลนั่นน่ะ มาลำอยู่นี่เลย นี่ล่ะ ชนบทบ้านเฮาเนาะ มักตึกแหแซ่มองแล้วนี่ล่ะ ผู้ข้าไปสามหม่องได้ พาไปเบิ่งมื้อนี้ พาผู้ติดตามเบิ่งสามหม่องได้ ไปหนองปุ่งแล้วก็ไปบ้านเหล่า บ้านเหล่าก็มาอันใต้วังสังแก้วอันนี้ บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลหม่องนี้ได้ นี่ ไปสามที่มื้อนี้ ไปสามที่ แต่หม่องนี้ผู้ข้าได้ตึกแหนำเด้ หว่านไปแล้วสองผืนเนาะ ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วได้ คลิปก่อนผู้ข้าก็ลงไปแล้วได้ปลาได้ มันบอดบ่ มันบอดบ่ เขาเจ้าเห็นปลาใหญ่ ตาเบิ่ง เขาเจ้าเห็นปลาใหญ่แล้ว บ่าวจี้เพิ่นสิตึกได้ บ่าวจี้คนหล่อเพิ่น เออ ไปหว่านก่อนแล้วบาดนี้ โอ้ย เหยียบหนามแล้ว เหยียบหนามแล้ว มันบ่อนใหญ่บ่ลุง โอ้ มันปลาในบ่เว้ย ว้า ว้าย
มันบอดเข้าไปหั่นล่ะ มันถอยหลังวิ่งละเข้าเฮงบ่เจ๊
โยนแล้วเจ๊ โยนเลย อยู่หั่นแล้ว โว้ กวาดเนาะ กลัวก็เตย
เดี๋ยวเจ๊เสื้อระบอดบอล
โอ้โห เป่าแข่งกระดกเป่าแข่งบาดนี้ บ้า เข้าท่าขนาดบาดนี้ เอาแม่ลุงแม่ เป่าหัวแข็งได้นี่เสือ เออ อยากคืออยู่ดอก ว่าลงกลางแหบ่ดี มันยังเพิ่นยังตีนชี้แปลงแสงในบ้านที่เห็นปลาใหญ่นะบ่ เจ้าของปลางามเพิ่น
นี่บอลบังเฮเกเลย
มันยันออกมาเพ
เลย
ปลามันเข้ากดตื้อฮะเจ้า